แสดงให้เขาเห็นก่อนว่าเรามีอะไรดี เราอย่าเพิ่งไปขอความช่วยเหลืออะไรจากคนอื่น เพราะการที่ขออะไรจากคนอื่นเนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าเรามีดีอะไร และเขาจะสนับสนุนเราแล้วเราก็ต้องคว้าโอกาสนั้นมาให้ได้ สวัสดีครับ ผมนายรุ่งโรจน์ ไทยนิยม นักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทย ชุดพาราลิมปิกเกมที่ประเทศฝรั่งเศสปี 2024 นี้ครับทำไมผมถึงมาเริ่มเล่นกีฬาปิงปองคนพิการนะครับ ผมเป็นคนพิการผม 6 เดือนเนี่ยคลอดออกมานะครับ ก็มีการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ผมพิการแขนขาลีบทั้งสองข้าง ผมเรียนโรงเรียนคนปกติตลอด มีกีฬาอยู่ไม่กี่ชนิดกีฬาก็มีฟุตบอล ผมก็คงไปเตะไม่ได้ มีโดดหนังยางผู้หญิงก็คงไม่เข้าท่าผมไปเล่นปิงปอง เอ้ยมันไม่ขัดกับความพิการของเราเว้ยมันสนุกมันรู้สึกความชอบก่อนเริ่มจากความชอบ ก็ไม่ได้เล่นเกิดแบบหวังว่าจะติดทีมชาติอะไรก็เล่นเพื่อพัฒนาร่างกายตัวเองครับผมก็นั่นก็คือจุดเริ่มต้นในการเลือกเล่นกีฬาปิงปองครับผมอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยที่ผมบอกไปข้างต้นผมเล่นกีฬาปิงปองเพื่อพัฒนาร่างกายตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยผมชอบในกีฬาชนิดนี้แล้วก็มีโดนเด็กๆเนี่ยก็โดนเพื่อนล้อไอ้เป๋ไอ้ง่อยเพราะผมเรียนของคนปกติเลยใส่เสื้อแขนสั้นขาสั้นก็เห็นความพิการของเราก็โดนเอ้ยไอ้เป๋ไอ้ง่อยอะไรเงี้ยผมก็คิดสักวันหนึ่งเขาจะไม่เรียกเราว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อย ทีนี้เราก็มาพัฒนาร่างกายตัวเองมาเรื่อยๆแล้วก็กับกีฬาชนิดนี้มีจนกระทั่งเราติดทีมชาติไทย ธงชาติไทยเนี่ยติดที่หน้าอกเราไปแข่งครั้งแรกทุกคนก็ไม่เรียกเราเป๋ง่อยเรียกเอ้ยพี่ลุงเอ้ยพี่ลุงนักปิงปองนี่มันก็เปลี่ยนความคิดของหลายๆคนไปก็อันนี้เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมอยากเล่นกีฬาชนิดนี้ครับหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมมาของตัวเองแล้วพอทีเนี้ยเข้ามาอยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมทีมชาติเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป อยู่กับคนปกติมาตลอดแล้วพอมาเข้ามาแคมป์คนพิการเนี่ยผมรู้สึกว่าผม ก็ไม่ได้มีความท้ออะไรเพราะว่าเราก็ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่ง อยากจะช่วยเหลือคนอื่นบ้างแต่ว่าเราก็ต้องมาฝึกซ้อมร่วมกับเขาเราก็ยังเห็นว่าเอ้ยคนที่แย่กว่าเราก็ยังมีนะเพราะเราไม่ได้นั่งวีลแชร์บางคนก็นั่งวีลแชร์แต่ผมอยากจะบอกว่าคนพิการที่เล่นกีฬาแล้วเนี่ยเหมือนเป็นคนพิการที่อัปเกรดตัวเองแล้วเพราะเขาเหล่านี้ก็จะดูแลตัวเองได้เพราะว่าเขาต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยในบางคนผู้หญิงก็ต้องเป็นแม่ของลูกก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ผมว่าคนพิการที่มาเล่นกีฬาเนี่ยมันเหมือนคนพิการที่อัปเกรดตัวเองแล้วไม่ได้เป็นภาระต่อสังคมครับ ก็ถ้าเป็นไอดอลสมัยวัยเด็กในกีฬาปิงปองก็พีโมบอลนะครับเป็นนักปิงปองมือซ้ายผมก็เล่นมือซ้ายเหมือนกันเป็นนักปิงปองประเทศเยอรมันนะฮะก็อายุเยอะแล้วจุดเด่นของเขาก็มีลูกเสิร์ฟที่ดีตอนเด็กผมก็ซ้อมเสิร์ฟก็มีลูกเสิร์ฟที่ดีกีฬาปิงปองเนี่ยเป็นกีฬาที่ไวมากแต้มต่อแต้มใครมีลูกเสิร์ฟดีรับลูกเสิร์ฟดีก็สร้างสรรค์เกมได้ดีกว่าก็ถือว่าพีโมบอลเนี่ยก็เป็นไอดอลผมตอนเด็กแต่ตอนโตมาเนี่ยเราแต่งงานแล้วเรามีครอบครัวแล้วก็กำลังใจของเราก็คือตอนนี้เรามีลูกชาย2คนแล้วผมอยู่ในวงการเนี่ยมา20กว่าปีมีคนถามผมว่าเบื่อไหมท้อไหมรำคาญอะไรไหมผมบอกว่ามีความเบื่อแหละแล้วก็เหนื่อยแต่ตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราทำเพื่อใครทำเพื่อใครเนี่ยเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราทำเพื่อลูกของเรา2คนเราทำเพื่อครอบครัวของเราเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเราไม่อยากให้ ลูกของเราเนี่ยไปดูถูกโดนคนดูถูกว่ามีพ่อเป็นคนพิการแล้วคุณภาพชีวิตของเขาไม่ดีเราก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่คุณพ่อคนนี้จะทำให้ได้ครับ มุมมองต่อสังคมนะครับผมขออนุญาตพูดเป็นภาพรวมภาพกว้างๆตอนนี้นะครับเพราะว่าผมอยู่ในวงการกีฬามา 20 กว่าปี ก็แต่ก่อนเนี่ยก็ไป ขอสปอนเซอร์ที่ไหนหรือไปขอการสนับสนุนที่ไหนเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยว่ามีกีฬาของคนพิการด้วยนะ คนพิการเล่นกีฬาได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ยังคิดว่าคนพิการก็ต้องอยู่ในบ้านไม่ต้องมีทำอะไรเป็นภาระต่อสังคม แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ไปที่ไหนเฮ้ยพี่เขาเป็นนักกีฬานี่ ถึงแม้บางคนอาจจะบอกกีฬาเราไม่ถูกแต่อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่รู้ว่าไม่มีปิงปองคนเดียวมันก็มีกีฬาอื่นๆอีกทำให้สังคมเนี่ยรู้ว่าเอ้ยตอนนี้คนพิการเนี่ยไม่ใช่เป็นภาระต่อสังคมและเขาสามารถทำให้ชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้ เขาแขนขาอาจจะไม่ดีแต่เขามีมันสมองที่ดีเขามีส่วนอื่นที่ดีเขาไม่ได้เป็นสาระ ตอนนี้สังคมให้โอกาสมากขึ้นแล้วในคนพิการ แสดงให้เขาเห็นก่อนว่าเรามีอะไรดี เราอย่าเพิ่งไปขอความช่วยเหลืออะไรจากคนอื่น เพราะการที่ขออะไรจากคนอื่นเนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าเรามีดีอะไร และเขาจะสนับสนุนเราแล้วเราก็ต้องคว้าโอกาสนั้นมาให้ได้ แล้วอยากจะฝากไปถึงน้องๆเยาวชนนะฮะก็พูดถึงเรื่องกีฬาภาพรวมแล้วกัน ไม่ต้องมาปิงปองก็ได้เอาให้เราชอบก่อน ชอบกีฬาไหนเราลองลงออกจากบ้านก่อน อย่างแรกเลยออกจากบ้านมาให้ได้ ไม่ต้องอายว่าเฮ้ยออกมาแล้วจะมีคนว่าคนอะไรออกมาจากบ้านก่อนมาทำในสิ่งที่ยังชอบสิ่งที่ยังรักก่อน ถ้าเราชอบแล้วเรารักมันเนี่ยเราคิดว่าเนี่ยไม่ช้าก็เร็วเนี่ยผลสำเร็จจะขึ้นกับเราแน่นอน ขอให้เรากล้าที่จะลงมือทำก่อนครับ ฝากไปถึงกองเชียร์ที่ติดตามเชียร์ทัพนักกีฬาคนพิการนะครับ ก็หลังจากจบกีฬาโอลิมปิกเกมแล้วนะครับ ก็ยังมีกีฬาดีๆ อย่างกีฬาพาราลิมปิกเกม ผมอยากให้ทุกคนมองว่าเราเป็นคนเหมือนกัน ติดธงชาติไทยเหมือนกันเนี่ยครับผมก็ตัดความพิการออกไป ผมเชื่อว่าทุกคนจะดูกีฬาคนพิการสนุกไม่แพ้กีฬาคนปกติแน่นอนครับ ให้ลองลงมือทำซะก่อนก่อนที่จะบอกว่าทำไม่ได้ครับ
มาร่วมสนับสนุนนักกีฬาพิเศษไปพร้อมกับเรา กดติดตาม Para Sport Idol